JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูทิพย์อีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะครูทิพย์จะให้เวลาเด็กๆนะคะ ไปเตรียมอุปกรณ์การเรียน หนังสือ และแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมานะคะ อย่าลืมสมุดภาษาไทยด้วยนะคะเด็กๆ ถ้าเตรียมพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือภาษาพาทีนะคะ ไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะคะ เรื่องช้างน้อยน่ารักนะคะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้พร้อมๆกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรู้จักกับคำนำเรื่องกันนะคะ เรามารู้จักกับคำนำเรื่องนะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูทิพย์นะคะ ยก ค้อง ไม้ตีค้อง ม้วนเสื่อ ม้วนงวง ปรบมือ ปี นี้ นำ ถือ รอ งาน อาย จุ่ม แรก แห่ง เลี้ยง จัด ส่ง คว้า พาด เพลง ตรง มง ดูหน้าต่อไปนะคะ เด็กๆหน้าที่ 123 นะคะ แปรง แต่งตัว ระบายสี ขอบคุณ นักท่องเที่ยว พวงมาลัย ดารา แสนรู้ สุดท้าย สุดแรง น่ารัก ถังสี ลำดับ ต้อนรับ สวยงาม ประธาน จังหวะ จังหวัด จริงๆ แสดง สัญญาณ รายการ จัดระเบียบ เอาละค่ะเด็กๆเปิดหน้าต่อไปนะคะ ช้างน้อยน่ารัก ทุกปีหมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้ จะนำช้างไปแสดงที่จังหวัด เพื่อต้อนรับ นักท่องเที่ยว ปีนี้เป็นปีแรกที่ใบโบกและใบบัว จะแสดงกับภูผา ทั้งเด็กและลูกช้าง แต่งตัวสวยงาม เมื่อได้เวลา ภูผาเดินนำหน้า ออกมา ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวถือพวงมาลัย ทั้งหมดเดินตรงไปที่ประธาน ใบโบกส่งไม้ตีฆ้อง ประธานรับไป ตีฆ้องเปิดงาน เสียงฆ้องดังหม่งหม่ง ใบบัวส่งพวงมาลัย เพื่อขอบคุณประธาน คนดูปรบมือชอบใจ หน้าต่อไปนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ มีช้างตัวใหญ่ๆหลายเชือกรออยู่กลางสนาม เมื่อเสียงเพลงดัง ควานให้สัญญาณช้าง จัดระเบียบจูงหางกันตามลำดับ ใบโบกใบบัววิ่งสุดแรงเพื่อไปต่อแถวให้ทัน ใบโบกแกว่งงวงที่จับหาง ช้างตัวหน้า ตามจังหวะเพลงใบบัวก็แกว่งงวงที่จับหางของใบโบกเหมือนกัน น่ารักน่ารักมาก ช้างน้อยน่ารักเอาละค่ะเด็กๆเปิดหน้าต่อไปค่ะลูกช้างน่ารักได้แสดงอีกครั้ง รายการสุดท้ายช้างน้อยระบายสี ภูผาส่งแปลงให้ใบโบกแต่ใบโบกจับพาดคว้ามือภูผาจุ่มลงถังสี ยกขึ้นแล้วระบายระบายใบโบก ใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปาก โบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก อายจังอายจัง คนดูปรบมือ หัวเราะ ร้องเรียกใบโบกใบบัว ดาราแสนรู้ ช้างน้อยน่ารัก น่ารักจริงๆ ไปนะคะเด็กๆหน้า 127 นะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านผันวรรณยุกต์ คาค่าขา ชีชี่ชี้ ทูทู่ถู แทแท่แท้ โมโม่โม มือมือมือ เชือเชื่อเชื้อ รัวรั่วรั้ว พอพ่อพอ คำค่ำคำ ไม่ไม่ไม้ เลียเลี่ยเลีย เลาเล่าเหลา เอาละค่ะเด็กๆ ไปดูหน้าต่อไปกันนะคะ หน้าต่อมานะคะเป็นการอ่านสะกดคำงาม พยัญชนะคือตัวงองู สระคือสระอา ตัวสะกดคือตัวมอม้าใช่ไหมคะเด็กๆ อ่านตามคุณครูนะคะ สะกดว่างออามองาม คำที่สองค่ะคำว่ายิ้ม พยัญชนะก็คือยอยักษ์นะคะ สระคือสระอิ ตัวสะกดคือมอม้า มีวรรณยุกต์คือไม้โทนะคะ อ่านตามคุณครูทิพย์นะคะ สะกดว่ายออิมอยิมไม้โทยิ้ม คำต่อไปค่ะคำว่าอาย พยัญชนะก็คือออ่าง สระคือสระอา ตัวสะกดคือตัวยอยักษ์นั่นเองนะคะ สะกดว่าออายออาย คำต่อไปนะคะคำว่าน้อย พยัญชนะก็คือนอหนูนะคะ สระคือออ่าง แล้วตัวสะกดก็คือยอยักษ์นะคะ วรรณยุกต์คือไม้โทนะคะเด็กๆสะกดว่านอยอนอยไม้โทน้อย มาดูหน้าต่อไปนะคะคำว่าข้าว พยัญชนะคือตัวขอไข่ สระคือสระอา ตัวสะกดคือตัววอแหวนนะคะ วรรณยุกต์คือไม้โทนะคะ สะกดว่าขออาวอขาวไม้โทข้าว อีกคำนะคะคำว่าเที่ยว พยัญชนะก็คือทอทหาร สระคือสระเอีย ตัวสะกดคือตัววอแหวนนั่นเองนะคะ วรรณยุกต์คือไม้เอก สะกดว่าทอเอียวอเทียวไม้เอกเที่ยว เอาละค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กลมนะคะเด็กๆอ่านตามครูทิพย์นะคะงาม ตาม ห้าม ริม รุม แถม ก้ามกาม สามมุม นุ่มนิ่ม ยิ้มแย้ม ต่อไปนะคะเป็นการฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่เกยนะคะเด็กๆอ่านตามครูทิพย์เหมือนเดิมค่ะอาย หาย พลาย เลื้อย เคย โกย กล้วยอ้อย ห้อยท้าย หลายร้อย คอยช่วย เปิดหน้าต่อไปได้เลยค่ะเด็กๆต่อไปให้เด็กๆเปิดไปหน้า130นะคะ ถ้าเด็กๆเปิดมาแล้วนะคะเรามาอ่านต่อนะคะ ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่เกิลอ่านตามคุณครูนะคะเด็กๆขาว ข้าว หิว นิ้ว แถว เลี้ยว เที่ยวแล้ว แวววาว ยาวเรียวเกี่ยวข้าวต่อไปนะคะเด็กๆฝึกอ่านเขียนประโยคช้างน้อยเข้าแถว ใบโบกตีฆ้องเสียงดัง ช้างน้อยระบายสีสวยงาม ผู้ชมปรบมือหัวเราะชอบใจ ใบบัวส่งพวงมาลัยให้ประธาน เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆต่อไปเรามารู้จักกับ สัญลักษณ์เครื่องหมายและสัญญาณนะคะว่าเป็นอย่างไรอันดับแรกเรามารู้จักกับสัญลักษณ์ก่อนนะคะสัญลักษณ์คือสิ่งที่กำหนดนิยมกันขึ้นเพื่อให้ใช้ หมายความ แทนอีกสิ่งหนึ่งเช่นตัวหนังสือ เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงพูด อย่างเช่นเครื่องหมายบวกลบคูณและหารเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะคะต่อไปเครื่องหมายคือ สิ่งที่ทำขึ้น เพื่อแสดงความหมาย เพื่อจดจำหรือกำหนดรู้เช่น สัญญาณไฟจราจร เป็นเครื่องหมายแสดงให้ระวังอันตราย หรือกระทำตามที่บอกหรือแนะไว้นะคะ ต่อไปเป็นสัญญาณนะคะเด็กๆ คือเครื่องหมายหรือเครื่องแสดงไว้ให้เห็น หรือให้ได้ยินเป็นต้น แม้อยู่ในระยะไกล เพื่อให้รู้ล่วงหน้า จะได้ระวังอันตราย หรือกระทำตามที่บอกหรือแนะไว้นะคะ เช่น สัญญาณไฟจราจร สัญญาณธง ตีระฆัง ตีฆ้องเป็นสัญญาณนะคะ ต่อไปให้เด็กๆมาดูที่หน้า 131 นะคะ รูปแรกนี้เด็กๆต้องเคยเห็นแน่นอนเลย คือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สัญญาณไฟจราจร สีแดงนี้นะคะบอกว่า สีแดงให้รถหยุด ส่วนสีเหลืองนี้นะคะ ให้รถเตรียมหยุด และสีเขียวนะคะ ให้รถไปได้ ต่อมานะคะ อันนี้นักเรียนจะเห็นระหว่างข้ามแยก หรือทางเข้าโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าทางม้าลาย แสดงพื้นที่ให้คนเดินข้ามถนนได้ แต่เด็กๆก็ต้องดูระวังรถด้วยนะคะเด็กเห็นกลมๆสีแดงมีขีดสีขาวตรงกลางตรงนี้ไหมคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสัญญาณ เป็นสัญลักษณ์ห้ามเข้า แสดงว่าห้ามเข้า ต่อไปเป็นรูปผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ตรงนี้เด็กๆจะเห็นบ่อย ในสถานที่ต่างๆนะคะ เขาเรียกว่า สุขา แสดงห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชาย ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คนวิ่งและอันนี้เป็นอะไรคะ ใครดูออกบ้าง ใช่แล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า ทางหนีไฟ แสดงทางออกเมื่อมีเหตุอันตรายนะคะ เปิดหน้าต่อไปค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าลิฟต์นะคะเด็กๆ แสดงจุดที่มีห้องเล็กๆ เคลื่อนที่ด้วยพลังไฟฟ้าสำหรับนำคนหรือของขึ้นลงนะคะ ต่อไปเด็กๆ รูปนี้เด็กๆต้องเคยเห็นแน่นอนคือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือโทรศัพท์นั่นเอง แสดงจุดที่มีโทรศัพท์ติดต่อนะคะ อันนี้นะคะอันตรายมากเลย เขาเรียกว่า ไฟฟ้าแรงสูง แสดงเขตที่มีไฟฟ้าแรงสูงและเป็นอันตราย อันนี้เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆ ถ้าเห็นสัญญาณนี้นะคะ เห็นสัญลักษณ์นี้นะคะ ก็คือน่ากลัวมาก อันตรายสูง ต่อไปนะคะ เป็น รูปหัวกะโหลกคนนะคะ แล้วก็กระดูกในแผ่นสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมคะ เขาเรียกว่ายาอันตรายนะคะ ยาแผนปัจจุบันที่มีอันตราย สูงกว่ายาสามัญประจำบ้าน การใช้ยานี้ต้องการการดูแลจากแพทย์หรือเภสัชกรนะคะ เอาละค่ะเด็กๆต่อไป เรามาอ่านข้องร้องเล่นพร้อมกันนะคะ อยู่ที่หน้า 133 นะคะ เด็กๆ อ่านตามครูทิพย์นะคะ อายจัง อายจัง ใบโบกใบบัว แต่งตัวสวยสวยภูผาไปด้วย ร่วมงานหรรษา ใบโบกส่งไม้ ประธานรับมา เพราะได้เวลา ตีฆ้องนำทาง พอเสียงเพลงดัง ช้างต่างจัดแถว ช้างน้อยแน่แน่ว วิ่งสุดแรงช้าง เดินตามกันไป ใช้งวงจับหาง ชวนกันเยาะย่าง ตามจังหวะเพลง รายการสุดท้าย ช้างระบายสี ใบโบกเร็วรี่ แสดงความเก่ง ภูผาส่งแปลง ใบโบกแสดงเอง จับมือละเลง ภูผาจังงัง คนดูชอบใจ ช้างน้อยแสนรู้ ใบบัวโบกหู อายจัง อายจัง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมอ่านทบทวนนะคะ ตั้งแต่หน้าแรกเลยนะคะ ตั้งแต่บทที่ 11 เลยนะคะ ที่ครูทิพย์พาอ่านมานะคะ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วเขียนวันที่ทุกครั้งก่อนทำงานนะคะ ให้นักเรียนหาคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า แปรง มีอะไรบ้างแล้วบอกลักษณะ และวิธีใช้แปรงแต่ละชนิดนะคะ พร้อมวาดภาพประกอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แปรงสีฟัน แปรงลบกระดาน แปรงขัดรองเท้านะคะ ให้เด็กๆลงมือทำลงในสมุดได้เลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดกันได้ไหมคะ เด็กๆ ทบทวนความรู้ ทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองกันด้วยนะคะ ออกจากบ้านสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยรักและห่วงใย แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย